ไปแล้ว นั่งดูอะไรอ่ะ เดี๋ยวถังกับเบลล่ามาเห่าเข้าบ้านแล้วปะ ไปแล้วไปเร็ว มาเร็วเร็วเร็วสวัสดีค่ะท่านผู้ชมไลฟ์จิ๋วจิ๋วสวัสดีค่ะ จิ๋วจิ๋วนั่ง ดูรถดูเบลล่าดูถัง ฮัลโหล มานั่งดูรถ นั่งอาบแดดด้วยค่ะ พ่อแม่แม่ เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เราจิ๋วจิ๋วด้วยนะคะ เอา จิ๋วจิ๋วมาน้อย จิ๋วจิ๋วมาน้อยสวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องจิ๋วจิ๋วค่ะ นะหันหน้าหันหลังจะดูรถอีก ไง สวัสดีค่ะเข้ามาชมร้านจิ๋วจิ๋วค่ะ เฮ้ยนั่งดูรถเหรอ นั่งดูรถ นั่งดูรถเลยอ่ะ เฮ้ย <laughs> ทำนะ ไปไหนอะ ไปไม่ได้อะ มันจะไปไหนอะ เดี๋ยวไอ้ถังมันมาเดี๋ยวถังมันมากัดหนู หืม แค่ตรงนี้นะ ตรงนี้ อยู่แค่ตรงนี้พอ มานี่ เข้าบ้าน พอแล้วพอแล้วไม่ไปไกลหยุด มาเร็วๆมาเร็วๆ ไปเข้าบ้านเร็วไป มาเร็วๆเดี๋ยวถังมันมากัดเร็วๆ ดัง จิ๋วจิ๋วมาอาบแดดค่ะ มา เร็วๆเข้าบ้านแล้วนะ มาเร็วๆมาไม่อุ๊บหยุด ไปเข้าบ้าน ไปเลยเข้าบ้านเร็วๆ เดินไป เข้าบ้านเลยเดี๋ยวถังมันมากัดเอา สวัสดีค่ะเข้ามาดูชมไลฟ์ของน้องจิ๋วนะคะ เอ้ามายืนดูอะไรนะลูก มาดูมิกกี้เมาส์กันปะ มา มา ไปเร็วๆ มา จิ้ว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  โอ้ ไปขึ้นศาลากันไป ไปขึ้นศาลากันมา ไปเร็วๆมานี่มาศาลานี่ มานี่มา มานี่มาเร็วๆ มา มาเร็วๆมาสิ มานี่มาดูแมวนี่มา เร็วๆ เอา กันยังใหญ่อะกันเลย ไอ้มาเนี่ย มานะ มาน้อยๆมาน้อยๆ มาน้อยๆแม่เอาขาขึ้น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  เอาขาขึ้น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 เลย ไหนอะมาศาลากันนะ เฮ้ย แม่เข้าบ้านเร็ว มาเข้าบ้านเร็วแม่หิวข้าวแล้วลูก จิบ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  จิบจิบน้องมันมาจิบจิบกันแล้ว มาจิบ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  น้องก็มาจิบจิบ เป็นอะไรนะลูกหนูอาบน้ำแล้วไปเข้าบ้านกันเร็ว อะดูรถจะเพลินอยู่เหรอ นั่งดูรถเพลินๆมา เหงา เป็นไหนอะแม่ดูสิ ไปไหนอะอะไรอะ ไปเร็ว ไปเข้าบ้านแล้วแม่เข้าบ้านแล้วนะ มาเร็วๆ ไปเร็วๆลูก นี่ดูพี่หมูนี่มาเร็ว ดูพี่หมูดูพี่หมี เอา สวัสดีค่ะเข้ามาชมไลฟ์จิ๋วๆขอบคุณค่ะ หวานมาเร็วๆไป อะไรอ่ะ ไปกินข้าวเร็วไปเข้าบ้าน มานั่งดูรถเพลินๆแล้วไง เพลินเหรอลูก ไปไหนมาหลังบ้านล่ะ เอ้ามาศาลพระภูมิอีกแล้วลูก หาอะไรอะหากินไอ้แมวแมวลูกแมวแมว